ปลัดกระทรวงการต่างประเทศเดินทางพบประธานอาเซียนที่ประเทศเมียนมานะคะเพื่อชี้แจงสถานการณ์การเมือง ยืนยันว่าคสช.มีแผนฟื้นฟูประชาธิปไตยในประเทศค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วปลัดกระทรวงการต่างประเทศ จะเข้าพบนายวุนนาเมืองลิน รัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมาในฐานะประธานอาเซียน เพื่อชี้แจงสถานการณ์การเมืองในประเทศไทย โดยจะนำแนวทางการฟื้นฟูประชาธิปไตย และแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาวของคสช.ที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์การเมือง โดยหวังที่จะให้ประธานอาเซียนนำข้อเท็จจริง ชี้แจงกับประเทศสมาชิกอาเซียน
การพบปะกับรัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมา เล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองของไทย ขณะนี้นะครับแล้ว เรามีแผนงานยังไงบ้างนะครับ ที่จะ สร้างความปรองดองในประเทศนะครับ มีการปฏิรูปทางการเมืองนะครับ เพื่อ นำประเทศกลับสู่การเลือกตั้งนะครับแล้วก็กลับสู่ ความเป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์นะครับ เพราะเราก็ถือว่า อาเซียนก็เปรียบเสมือนครอบครัว นะครับ แล้วเรากำลังจะไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียน นะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับเขาก็มีความ ห่วงใยมีความ กังวลในสถานการณ์ ของไทย นอกจากการชี้แจงกับทาง ฝ่ายเมียนมาโดยตรงแล้วเนี่ยนะครับก็ในฐานะที่เขาเป็นประธานอาเซียนเนี่ย ก็คงจะขอให้เขาได้สื่อสารสิ่งต่างๆที่เราได้ชี้แจงไปให้กับประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อให้ทุกประเทศมีความเข้าใจที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีความมั่นใจ ในแนวทางที่เรากำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับสิ่งที่ทางคมช.คสช.นะครับ ดำเนินอยู่ตอนนี้ก็เพื่อไปสู่เป้าหมายดังกล่าวนะครับแล้ว เมื่อประเทศไทย มีเสถียรภาพมีความมั่นคงนะครับ มีการปรองดอง มีการปฏิรูป ประเทศไทยก็จะเป็นหุ้นส่วน ที่ดีขึ้นให้กับประเทศเหล่านี้นะครับเพราะยังไงก็ตามเนี่ย ประเทศไทยก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับเราไม่ได้หายไปจากแผนที่ ประเทศไทยยังเป็นเศรษฐกิจอันดับ2ของอาเซียน เรายังมีบทบาทที่สำคัญในภูมิภาคนะครับ กรณีเรื่องการเปิดตลาดเสรีอะไรต่างๆพวกนี้เราก็จะเร็วที่สุดนะครับช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย คือจริงๆหลายประเทศเขาก็ คงเสถียรภาพภายในประเทศนะครับ แล้วเขาก็อยากจะให้ไทยเนี่ยเรามีบท
ว่ายังไงเรื่องของมุมมองต่อการที่จะขาเข้าควบคุมหรือว่าการทำรัฐประหารในประเทศไทย
ไป
ทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศจะเดินหน้าชี้แจงข้อเท็จจริงการเมืองไทยในทุกเวทีโดยเฉพาะกลุ่มอาเซียนบวก 3 สหภาพยุโรปรวมถึงสหรัฐอเมริกา ก่อนหน้านี้นายสีหศักดิ์เดินทางชี้แจงกับตัวแทนในแต่ละประเทศ ที่สิงคโปร์ในการประชุมแชงกรีล่าไดอะล็อกหรือการประชุมความมั่นคงเอเชียเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งรายละเอียดที่ได้ชี้แจงทำให้ผู้นำแต่ละประเทศที่เข้าร่วมประชุมเกิดความเข้าใจในระดับหนึ่ง ทั้งนี้จะเร่งสร้างความเข้าใจในแผนงานของคสช.ต่อนานาประเทศต่อไป